What is on my bag พกอะไรไปเรียนในกระเป๋าบ้าง สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิป What is on my bag นะคะมีอะไรอยู่ในกระเป๋าไปโรงเรียนบ้าง ซึ่งกระเป๋าของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลย กระเป๋าก็จะสภาพแบบยับเยินจริงๆนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรซักเท่าไหร่ก็ไม่ออกเหมือนกันตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีอะไรไปโรงเรียนบ้าง วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 27 พฤษภาคมนะคะ เป็นวันศุกร์นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะก็มีเรียนแค่ 4 คาบเช้าเนาะ อีก 3 คาบบ่ายก็ไม่มีเรียน คาบแรกก็จะเป็นอังกฤษนะคะ คาบที่ 2 ก็เป็นชีววิทยา และคาบ 3 กับ 4 ก็จะเป็นฟิสิกส์ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋าของวันศุกร์นี้บ้างค่ะมาเริ่มเปิดกระเป๋าตั้งแต่ชั้นใหญ่สุดไปจนถึงชั้นเล็กสุดเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง กระเป๋าใบนี้นะคะ ราคา 259 บาทนะคะ ซื้อเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะ ตอนที่ซื้อนี่ก็ต่อเขาลดให้ตั้งว่า 9 บาทนู่นแน่ก็เลยเหลือ 250 แล้วก็ได้ซื้อมาใช้จริง ซึ่งมันเป็นใบที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เพราะว่าเทอมที่แล้วหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยหรือว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยโควิดแบบระบาดหนักก็ทำให้แบบไม่ค่อยได้ไปโรงเรียน ซึ่งกระเป๋าใบนี้ถูกใช้งานไม่กี่ครั้ง แต่ก็มีความสกปรกซึ่งไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเป็นรอยจ้ำๆตรงนี้ ซึ่งทำการซักออกแล้วก็แห้งเสร็จปุ๊บก็เป็นคราบแบบนี้อยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะโอเคเรามาเริ่มจากชั้นใหญ่สุดกันเลยนะคะ กระเป๋าใบนี้ก็จะมีอยู่ 4 ช่อง ชั้นแรกนะคะก็คือชั้นใหญ่สุดเลย ซึ่งภายในชั้นนี้นะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือเสื้อคลุมนั่นเอง หรือว่าเสื้อแขนยาวนะคะ จะใส่คลุมไปโรงเรียนทุกวันทุกเวลาไม่ถอดเลยเวลาอยู่โรงเรียนหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยแสงแดดเยอะเราต้องใส่เพื่อคลุมสองเลยก็คือติดนิสัยมันใส่จนชินแล้วถ้าถอดเนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้เอาชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ ต้องรีวิวไหมว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่100 กว่าบาทถูกๆชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นหนังสือแล้วก็สมุดของวันนี้นั่นเองนั่นก็คือวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์เดี๋ยวเรามีเรียนแค่ภาคเช้านะคะภาคบ่ายไม่มีเรียน ซึ่งในนี้ก็จะมีสมุดของฟิสิกส์ชีวะและก็อังกฤษนะคะที่พกไปโรงเรียนเพื่อจดอะไรที่ครูสอนบนกระดานนั่นเองก็จะมีสมุด แล้วก็หนังสือนะคะของรายวิชาอังกฤษพื้นฐาน แล้วก็ฟิสิกส์แล้วก็ชีววิทยานั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยู่ในตรงนี้นั่นก็คือสมุดโน้ตแบบโง่ๆหนึ่งเล่ม เพราะว่าเอาไว้จดเวลาแบบมีอะไรแบบพิเศษหรือว่ามีงานที่ครูสั่งเราจะได้จดไว้เพราะถ้าไม่จดไว้นี่ก็คือลืมนั่นเองการบ้านก็จะลืม และอย่างสุดท้ายของช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นแฟ้มใส่งานต่างๆ ซึ่งก็จะมีรูปหน้าของ ของเจ้าของกระเป๋าอยู่2รูปนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปปริ้นติด แล้วก็ปริ้นเกินเราก็เลยต้องตัดไว้ ซึ่งในนี้ก็จะมีใบเสร็จค่าเทอมนะคะ ใบเสร็จค่าเทอมแล้วก็แฟ้มเอกสารต่างๆ ที่ครูเนี่ยสั่งงานนั่นเอง แล้วก็จะมีกระดาษ A4 เปล่าๆติดตัวไว้ เพราะว่าเผื่อครูสั่งงานให้ทำแบบ mind mapping อะไรอย่างเงี้ยใส่ A4 เราจะได้มีใช้เลยไม่ต้องวิ่งลงไปซื้อนั่นเอง มาถึงช่องเล็กสุด มาดูกันว่าช่องนี้จะมีอะไร ในช่องเล็กสุดนี้ ในช่องนี้ก็จะมีทาดากลูต้าแม็กและคอลลาเจน Q10 นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ผิวเราสว่างกระจ่างใสนุ่มเด้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไปโรงเรียนใช่ไหม พอไปโรงเรียนแล้วเนี่ย เราก็เกิดการตากแดดตากลมไปทำกิจกรรม activity ต่างๆที่ outdoor และหลังจากนั้นผิวเราก็เกิดการโดนแดด โดนมลภาวะต่างๆทำให้ผิวเราหมองคล้ำ เพราะว่าตอนเราปิดเทอมเนี่ยเราไม่ได้ออกไปไหนเราอยู่แต่บ้าน แต่พอเราเปิดเทอมเราไปเจอมลภาวะแสงแดดหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆ แล้วเจอแดดเนี่ยผิวเราก็จะหมองคล้ำ เราก็เลยต้องหาตัวช่วยดีๆ อย่างกลูต้าแม็กแล้วก็คอลลาเจน Q10 นะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้มีส่วนช่วยในการบำรุงผิวทั้ง 2 ตัวเลย มาดูกันที่ตัวกลูต้าแม็กก่อนนะคะตัวกลูต้าแม็กนี้ก็จะมี 7 เม็ดนะคะ ซองเล็กเนาะหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ราคา 99 บาท ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวขาวทำให้ผิวเนียนเด้งแล้วก็ชุ่มชื้นนั่นเอง ซึ่งส่วนประกอบหลักๆนะคะ ก็จะมีแอลกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็สารสกัดจากส้ม สารสกัดจาก acerola cherry สารสกัดจากมะเขือเทศ เปลือกสน เปลือกองุ่น และ zinc amino chelate อีก 20% นะคะ ซึ่งส่วนประกอบในตัวกลูต้าแม็กนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวขาวเนาะ แล้วก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลย กินวันละ 1 แคปซูลก่อนนอน แต่ว่าถ้าอยากผิวขาวแบบเร่งด่วนเช้า 1 แคปซูล ก่อนนอน 1 แคปซูล เท่านี้เราก็จะกลับมามีผิวสวยใสเหมือนตอนที่เราปิดเทอมแล้ว แต่ถ้าใครอยากที่จะมีผิวสวยใสมากไปกว่านี้ ก็ต้องทานตัวกลูต้าแม็กคู่กับคอลลาเจน Q10 ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าได้ขึ้นชื่อว่าคอลลาเจนแล้วเนี่ย ก็จะต้องบำรุงผิวผมแล้วก็เล็บเนาะ ซึ่งส่วนประกอบหลักๆของเขาแล้วก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์วิตามินซี zinc amino acid chelate 20% เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีสารสกัดจากผลไม้ต่างๆ อีกเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นทับทิม ลิ้นจี่ ส้ม acerola cherry มะเขือเทศ เปลือกสน องุ่น และมีวิตามิน E อีก 50% ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมส่วนใหญ่ที่มาอยู่ในตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นผักและก็ผลไม้ซะอย่างมากเนาะแล้วก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนไตรเปปไทด์อีกด้วย และถ้าใครกินตัวนี้เนาะก็จะไม่ได้แค่เรื่องผิว ยังจะได้ในเรื่องของสิวอีกด้วยสำหรับใครที่เป็นสิวก็ทานตัวนี้ก็จะทำให้ลดสิวได้ด้วย สรุปเลยนะคะ ใครที่อยากมีผิวสวยใส ก็ทานกลูต้าแม็กหรือคอลลาเจน Q10 แต่ถ้าใครนะคะเลือกไม่ได้เนาะก็ทาน2ตัวนี้ควบคู่กันไปเลย ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ยก็คือกลูต้าแม็ก1เม็ดคอลลาเจน Q10 1 เม็ดก็จะทำให้เราผิวสว่างกระจ่างใสได้ แต่ถ้าใครแบบอยากเร่งด่วนก็คือไม่ไหวแล้วอยากภายใน1เดือนเนี่ยต้องขาวต้องสวยต้องผิวดี ก็อย่างละ2ไปเลย ตัวนี้ก็2เม็ดตอนเช้า ตัวนี้ก็2เม็ดก่อนนอนซองนี้นะคะก็คือซองละ 99 บาทนะคะ ตัวกลูต้าแม็กเนี่ยก็จะมี 7 เม็ด ตัวคอลลาเจน Q10 ก็จะมี 12 เม็ดเนาะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากในการหาซื้อเนาะ แค่นี้เราก็จะมีผิวขาวแล้วนะคะ เพียงแค่กินกลูต้าแม็กแล้วก็คอลลาเจน Q10 นั่นเอง โอเคนะคะ เราขายของเสร็จแล้วเราก็จะมาดูต่อว่ามีอะไรอยู่ในช่องเล็กบ้าง ซึ่งอันต่อไปนะคะ เป็นอันที่จำเป็นมากเวลาไปโรงเรียนถ้าไม่มีก็คืออาจจะแบบไม่มีกินเลย นั่นก็คือกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็จะมีเงินอยู่แค่ไม่กี่บาท ซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยสักบาท ซึ่ง เราก็จะเอากระเป๋าสตางค์ใส่เงินที่เราได้ค่าขนมนะไปโรงเรียนแค่วันละ 60 บาทนะคะ ติดตัวไปไว้ซื้อของ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเงิน เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ก็จะห่อข้าวไปกินที่โรงเรียน เงินที่ใช้ส่วนมากก็คือจะเป็นเงินแบบว่า มีเหตุการณ์อุบัติเหตุต่างๆ นั่นคือสั่งงานทันทีต้องไปปริ้นงานทันที แล้วก็จะได้เอาเงินตรงนี้สำรองไปใช้นั่นเอง ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือหูฟังนั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราไปอยู่โรงเรียนเนี่ยเราจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้ เพราะว่าช่วงพักเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องกินข้าว พอกินข้าวเสร็จแล้วมันก็จะมีเวลาพักประมาณไม่ถึงชั่วโมง เวลาว่างเนี่ยเราก็อยากจะเล่น YouTube หรือว่า TikTok หรือว่า Instagram ต่างๆ ซึ่งถ้าเราเปิดเสียงดังเนี่ยมันก็จะไปรบกวนเพื่อนในห้อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องมีหูฟังไว้ 1 อันเอง และอย่างสุดท้ายนะคะของช่องเล็กๆตรงนี้นั่นก็คือ ยาหอม ซึ่งยาหอมนี้ก็คือได้จากงานศพ ก็คือมันเป็นของชำร่วยที่อยู่ในงานศพเนาะก็เอาไว้ดมเวลาเหนื่อยหรือว่าเวลาแบบง่วงง่วงเอามาป้ายตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราตื่นแล้วก็มีแบบพลังที่จะแบบ สู้กับวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะได้ต่อกันที่ชั้นกลางหรือว่าชั้นที่เล็กลงมาจากชั้นแรกเนาะชั้นแรกเราก็จะใส่เป็นพวกสมุดหนังสือเนาะแล้วก็ชั้นนี้เราก็จะใส่เป็นหนึ่งเลยก็คือทิชชู่นะคะทิชชู่ก็ต้องมีติดตัวไว้เวลาหน้ามันระหว่างวันจะได้ซับหรือว่าเวลารับประทานอาหารหรือว่าลิป เช็ดลิปอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเช็ดสิ่งอะไรที่มันสกปรกนี่ก็คือ6บาทนะคะซื้ออยู่ที่โรงเรียนเลย6บาทนี่ก็คือใช้คุ้มมากใช้ได้เป็นเดือน อย่างที่2เลยนะคะนั่นก็คือผ้าคลุมนั่นเอง ผ้าคลุมผืนนี้นะคะมีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อคลุมขาเวลาเรานั่งเรียนเพราะว่าเราจะใส่เป็นกางเกงนักเรียนแล้วความกระเทยก็จะใส่กางเกงนักเรียนขาสั้นซึ่งพอนั่งเนี่ยกางเกงมันก็จะถกขึ้นมาอีกหน่อยมันก็จะทำให้เห็นขาแบบขาโอ่งขาใหญ่ๆของเราอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องเอามาปิดเพื่อที่จะไม่ให้มันดูแบบดูไม่ดีอะไรอย่างนี้เราก็จะมีติดไว้1ผืน อันต่อมานะคะนั่นก็คือป้ายประจำตัวนักเรียนนะคะ ซึ่งป้ายเนี้ยใช้ตอนม.4 แต่ว่าตอนนี้โรงเรียนไม่ใช้แล้ว ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็จะเป็นป้ายที่แบบต้องติดรูปแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ห้องข้างหลังก็จะเป็นจุดตาประทับว่าวันไหนมาโรงเรียนก็จะได้ปั๊มตาแล้วถ้าวันไหนไม่มาเราก็จะไม่มีตาปั๊มตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้วก็คือ ทิ้งและอย่างที่3นะคะนั่นก็คือ ในนี้นะคะเรียกว่า Uno Uno นี่ก็คือจะเป็นการ์ดเกมที่เอาไว้เล่นเวลาว่างหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็คือเขาเรียกว่า Uno Flip ถ้าเป็น Uno ธรรมดาก็จะมีแค่ตรงนี้แต่ถ้าเป็น Uno Flip ก็จะมีด้านหลังก็จะเอาไว้เล่นเวลาว่างๆกับเพื่อนว่างแบบว่างมากๆหรือว่าครูไม่เข้าสอนก็จะ เล่น Uno นั่นเองมาดูบริเวณด้านนอกนะคะปิดท้ายกันบริเวณด้านนอกก็จะมีช่อง2ช่องซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นั่นก็คือขวดน้ำนั่นเองที่ใส่ซึ่ง2ช่องนี้นะคะจะไม่ใส่อะไรเลยนอกจากขวดน้ำเพราะว่าเราต้องกรอกน้ำไปทานที่โรงเรียนเพราะว่าน้ำที่โรงเรียนรสชาติไม่ได้เรื่องแล้วก็ขวดละ5บาทถ้าเราจะเสียเงินซื้อน้ำตั้ง 2-3 ขวดต่อวันก็คือ 10-15 บาทแล้วเนี่ยเราเอาไปซื้ออย่างอื่นไม่ดีกว่าหรอหรือเก็บไว้ไม่ดีกว่าหรอเพราะว่าน้ำอยู่บ้านเราก็ซื้อเราก็เอาจากบ้านเราไปไว้กินที่โรงเรียนก็จะดีกว่าก็เลยจะกรอกไป2ขวดนะคะคือใส่ ข้างๆอย่างนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป What is on my bag เนาะพกอะไรในกระเป๋าไปโรงเรียนบ้างสิ่งที่พกก็จะประมาณข้างต้นเลยนะคะก็คือจัดตารางเรียนตามวันแล้วก็มีของแบบเสริมต่างๆแต่ว่าตอนนี้นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวกลูต้าแม็กแล้วก็คอลลาเจน Q10 นะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเปิดเทอมแล้วก็เจอแสงแดดเยอะมากทำให้ผิวคล้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ามีสิวหรือว่ามีรอยสิวซึ่งตัวที่จะมาปลอบประโลมของเราและมาช่วยเหลือเราในเรื่องผิวกับสิวได้ก็คือ2ตัวนี้เลยหาซื้อง่ายมากที่ 7-Eleven นะคะตัวนี้กลูต้าแม็ก7เม็ด99 บาทตัวนี้คอลลาเจน Q10 12 เม็ด99 บาทหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย